คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ วางแผนอนาคตส่งเงินสมทบ 25 ปีด้วยเงิน 15,000 บาทเนี่ยนะครับได้รับบำนาญเท่าไหร่ครับ นี่คือคำถามนะครับคำถามอาจจะไม่ได้เป็นข้อความประโยคยาวๆนะครับ แต่ผมเรียบเรียงมาให้นะ เราไปดูกันว่า 25 ปีด้วยเงินสมทบสูงสุดเต็มแม็กของมาตรา 33 ที่ 15,000 บาทเนี่ยนะครับ เราจะได้บำนาญประกันสังคมประมาณเท่าไหร่นะครับโดยเฉลี่ย เงินบำนาญคืออะไรนะครับ เรามาทวนกันเล็กน้อย เงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมนะครับ จ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตนะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย และจะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบนะครับ ทุกๆ 12 เดือนนั่นเองนะครับ ก็คือ ทุกๆ 12 เดือนที่คุณสะสมนะครับ ยิ่งมากขึ้น มันก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้น 1.5% นะครับ สูตรคำนวณจะแบ่งออกเป็น 2 สูตร เดี๋ยวเราไปคำนวณจริงกันเลยนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจตัวนี้นะครับ ไปคำนวณจริงก็จะเข้าใจนะครับ เงินสมทบเฉลี่ยสูงสุด 15,000 บาทเนี่ย มันจะมี rate ให้ประกันสังคมเขาก็จะว่าตาม rate นะครับ แต่ของเรามันก็มี rate แหละ 25 นะครับ ได้ 5,250 บาท แต่เราก็อยากรู้วิธีคิดนะ พออยากรู้วิธีคิดเราก็ไปนะครับ มาคำนวณกันเลย 15,000 บาท ส่งประกันสังคมมา 25 ปี วิธีการคิดนะครับ ผมขอหาก่อนว่าจำนวนปีส่วนเกินจาก 15 ปีมันกี่ปีนะครับ ก็เอา 25 ตั้งลบ 15 เท่ากับ 10 ปีที่เกินมา 10 ปีที่เกินมาเข้าสู่คำนวณ 1.5 คูณ 10 นะครับ เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20 บวก 15 นะครับ เท่ากับ 35% 35% ของ 15,000 บาทนะครับ เป็น 5,250 บาท เห็นสูตรคำนวณนะ ไม่ยากเลยนะครับ นี่คือสูตรคำนวณที่คำนวณตามหลักประกันสังคมนะครับ เป๊ะๆเลย เพราะนั้นสูตรคำนวณสามารถไปคำนวณกันเองได้ ผมจึงต้องทบทวนทุกครั้งนะครับ ในทุกคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้หัดคำนวณกันเอง เรามาดูตารางบ้างนะครับ ในกรณีเงินสมทบ 15,000 บาท ถ้าส่งด้วยจำนวนปีนะครับ อื่นๆเราจะได้บำนาญจากประกันสังคมกี่บาทนะครับ ส่งประกันสังคม 35 ปี ได้รับบำนาญ 7,500 บาท ส่ง 34 ปี ได้รับบำนาญ 7,275 บาท ส่ง 33 ปี ได้รับบำนาญ 7,050 บาท ส่ง 32 ปี ได้รับบำนาญ 6,825 บาท ส่ง 31 ปี ได้รับเงินบำนาญ 6,600 บาท ส่ง 30 ปี ได้รับบำนาญ 6,375 บาท ส่ง 29 ปี ได้รับบำนาญ 6,150 บาท ส่ง 28 ปี ได้รับบำนาญ 5,925 บาท ส่ง 27 ปี ได้รับบำนาญ 5,700 บาท ส่ง 26 ปี ได้รับบำนาญ 5,475 บาท ส่ง 25 ปีได้รับบำนาญ 5,250 บาท ส่ง 24 ปีได้รับบำนาญ 5,025 บาท ส่ง 23 ปีได้รับบำนาญ 4,800 บาท ส่งประกันสังคม 22 ปีได้รับบำนาญ 4,575 บาท ส่งประกันสังคม 21 ปีได้รับบำนาญ 4,350 บาท ส่งประกันสังคม 20 ปีได้รับบำนาญ 4,125 บาท ส่งประกันสังคม 19 ปีได้รับบำนาญ 3,900 บาท ส่งประกันสังคม 18 ปีได้รับบำนาญ 3,675 บาท ส่งประกันสังคม 17 ปีได้รับบำนาญ 3,450 บาท ส่งประกันสังคม 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,225 บาท และสุดท้าย 15 ปีได้รับบำนาญ 3,000 บาทนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาตอบคำถามให้กับทุกๆท่านนะครับที่ถามเข้ามา ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทย สแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ